สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูฝ้ายนะคะ คุณครูฝ้ายก็จะมาสอนวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทบทวนเกี่ยวกับการแก้ปัญหาค่ะ การฝึกลำดับความคิดทำให้มองเห็นปัญหาแต่ละปัญหา แล้วตัดสินใจแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาค่ะ การเลือกวิธีการแก้ปัญหาในแต่ละปัญหา ควรพิจารณาเงื่อนไขของปัญหาที่ครอบคลุมทุกกรณี โดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาได้อย่างเหมาะสมค่ะ ปัญหาบางปัญหามีวิธีการแก้ปัญหาที่หลากหลายวิธี ควรให้ความสำคัญของการแก้ปัญหาแต่ละวิธี เพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหาแล้วใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาได้อย่างเหมาะสมค่ะ ปัญหาบางปัญหาต้องพิจารณาให้รอบคอบ หรือคาดการณ์ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น การแก้ปัญหาด้วยวิธีที่แตกต่างกันจะทำให้ผลลัพธ์ที่ได้แตกต่างกันไปด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ขั้นตอนการแก้ปัญหาเป็นหลักการแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และให้ผลลัพธ์ที่ดี ซึ่งประกอบด้วยระบุปัญหา รวบรวมข้อมูล วางแผนแก้ปัญหา แก้ปัญหา ทดสอบ และประเมินผลค่ะ นำไปใช้แก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ การออกแบบโปรแกรมการแก้ปัญหาเป็นการออกแบบขั้นตอนการแก้ปัญหาที่ควรออกแบบให้ครอบคลุมทุกกรณี ตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด และอาจนำขั้นตอนนี้ไปใช้ได้หลายๆ ครั้งตามที่ต้องการค่ะ ต่อมานะคะ การเขียนโปรแกรมเป็นการสร้างลำดับของคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน เพื่อให้ได้ผลตามความต้องการ หากมีข้อผิดพลาดให้ตรวจสอบการทำงานทีละคำสั่ง เมื่อพบจุดที่ทำให้ผลลัพธ์ไม่ถูกต้อง ให้ทำการแก้ไขจนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องค่ะ ค่ะมาถึงหน้าแนวข้อสอบนะคะ คำถามก็จะถามว่าเมื่อเกิดปัญหาใดปัญหาหนึ่งข้อใดเป็นปัจจัยที่ทำให้การวางแผนในการแก้ปัญหาของแต่ละบุคคลแตกต่างกัน หนึ่ง สาเหตุของปัญหา สอง การ ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ สาม ประสบการณ์และความรู้ สี่ การคาดการณ์ผลลัพธ์ค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบข้อสามนะคะ ประสบการณ์และความรู้เพราะอะไรถึงตอบข้อสาม เพราะการวางแผนในการแก้ปัญหา ปัจจัยที่ทำให้การแก้ปัญหาแตกต่างกันคือ ประสบการณ์และความรู้ของแต่ละคนค่ะ ข้อต่อมานะคะ ปองกูลประดิษฐ์โมบายรังผึ้งทรงกลมแต่ไม่สามารถหากระดาษแก้วได้ ปองกูลจึงนำกระดาษชนิดอื่นมาประดิษฐ์แทน การปฏิบัติของปองกูลเป็นการแก้ปัญหาขั้นตอนใด หนึ่ง ระบุปัญหา สอง รวบรวมข้อมูล สาม วางแผนการแก้ปัญหา สี่ ลงมือแก้ปัญหา ข้อนี้ก็จะตอบข้อสี่นะคะ เป็นการลงมือแก้ปัญหาค่ะ เพราะอะไรถึงตอบข้อสี่ เพราะปองกูลลงมือประดิษฐ์โมบายรังผึ้งทรงกลม เป็นขั้นตอนลงมือแก้ปัญหาค่ะ ข้อต่อมานะคะ พิจารณาสถานการณ์แล้วตอบคำถามต่อไปนี้ วันนี้ฝนตกมีน้ำท่วมถนน แม้ฝนหยุดตกนานแล้ว น้ำก็ยังท่วมถนน ชานนท์สงสัยว่าเพราะเหตุใดน้ำยังคงท่วมถนน จึงสำรวจถนนพบขยะอุดตันท่อระบายน้ำเต็มไปหมด ข้อนี้ก็จะถามว่าข้อใดเป็นปัญหาที่ชานนท์กำลังประสบอยู่ หนึ่ง ขยะอุดตัน สอง การทิ้งขยะ สาม น้ำท่วมถนน สี่ ฝนตกไม่หยุด ข้อนี้ก็จะตอบข้อสามนะคะ น้ำท่วมถนน เพราะอะไรถึงตอบข้อสาม เพราะน้ำท่วมถนนเป็นปัญหาที่ชานนท์ประสบอยู่ เนื่องจากฝนตกหนักไม่สามารถระบายลงท่อระบายน้ำจึงทำให้น้ำท่วมถนนค่ะ ข้อต่อมานะคะ พิจารณาสถานการณ์แล้วตอบคำถามต่อไปนี้ วันนี้ฝนตกมีน้ำท่วมถนน แม้ฝนหยุดตกนานแล้วน้ำก็ยังท่วมถนน ชานนท์สงสัยว่าเพราะเหตุใดน้ำยังคงท่วมถนน จึงสำรวจถนนพบขยะอุดตันท่อระบายน้ำเต็มไปหมด คำถามก็คือข้อใดเป็นสาเหตุของปัญหา หนึ่ง ขยะอุดตัน สอง น้ำท่วม สาม ฝนตก สี่ ถนนค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบข้อหนึ่งนะคะ ขยะอุดตัน เพราะอะไรถึงตอบข้อหนึ่ง เพราะขยะเป็นสาเหตุหลักของปัญหาท่อระบายน้ำตันเศษขยะเข้าไปอุดตันในท่อระบายน้ำทำให้ระบายน้ำไม่ได้ค่ะ ค่ะ ข้อต่อมานะคะ พิจารณาสถานการณ์และตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ วันนี้ฝนตกมีน้ำท่วมถนน แม้ฝนหยุดตกนานแล้ว น้ำก็ยังท่วมถนน ชานนท์สงสัยว่าเพราะเหตุใดน้ำยังคงท่วมถนน จึงสำรวจถนนพบขยะอุดตันท่อระบายน้ำเต็มไปหมด ข้อนี้ก็จะถามว่าการกระทำของชานนท์อยู่ในขั้นตอนใดของการแก้ปัญหาค่ะ ข้อหนึ่ง ระบุปัญหา สอง รวบรวมข้อมูล สาม วางแผนการแก้ปัญหา สี่ ลงมือแก้ปัญหา ข้อนี้ก็จะตอบข้อสองนะคะ รวบรวมข้อมูลค่ะ เพราะอะไรถึงตอบข้อสอง เพราะการรวบรวมข้อมูลเป็นการดำเนินการที่ได้มาซึ่งข้อมูลที่จำเป็น หรือต้องการเพื่อเป็นประโยชน์ในการนำข้อมูลมาใช้ในการวางแผนแก้ปัญหาค่ะ ค่ะมาถึงแนวข้อสอบข้อสุดท้ายนะคะ การแก้ปัญหาหมายถึงข้อใด หนึ่ง หาสาเหตุของปัญหา สอง หาวิธีการแก้ปัญหาจนสำเร็จ สาม รวบรวมข้อมูลเพื่อแก้ปัญหา สี่ การประเมินผลลัพธ์ที่ได้จากการแก้ปัญหาค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบข้อสองนะคะ หาวิธีการแก้ปัญหาจนสำเร็จ เพราะอะไรถึงตอบข้อสอง เพราะการแก้ปัญหาคือกระบวนการมุ่งหาคำตอบและแนวทางแก้ปัญหาให้สำเร็จค่ะ ค่ะมาถึงสไลด์หน้าสุดท้ายกันแล้วนะคะ นักเรียนคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้ทำแบบทดสอบนะคะ ให้เข้าไปทำให้ครบทุกหน่วยนะคะลูก ส่วนนักเรียนคนไหนนะคะที่คะแนนไม่ถึงหกคะแนนนะคะ ให้เข้าไปทำใหม่ค่ะ จนกว่าจะเกินหกคะแนนนะคะ ส่วนนักเรียนคนไหนที่จะเข้าไปดูคะแนนของตนเองนะคะ ว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ ลูกก็จะเข้าดูได้ที่เพจ Facebook ของโรงเรียน LERDPANYA นะคะ ในนั้นก็จะมีโพสต์เกี่ยวกับของเว็บไซต์โรงเรียน LERDPANYA นะคะ ก็จะมีแจ้งเกี่ยวกับข่าวประชาสัมพันธ์ ลิงก์การเข้าเรียนผ่าน YouTube เอกสารทบทวนความรู้แบบทดสอบประจำสัปดาห์ และก็ใบลงคะแนนค่ะ ให้นักเรียนติดตามนะคะ ผ่านทางช่องทางนี้นะคะ แล้ววันที่ สิบ กับ สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ก็จะเป็นวันที่นักเรียนจะต้องสอบกลางภาคกันนะคะ ครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีในการสอบนะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หลังการสอบกลางภาคค่ะ อย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาด้วยนะคะลูกนะ ส่วนวันนี้พอไว้แค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย